สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมทีปกร พุทธิพิทยามงคลครับ
ผมสราวุธเฮงสวัสดิ์ครับ
ผมโตมร ศุขปรีชาครับ
นี่คือรายการ 20 ครับ
30
40ครับ
ครับ ครับวันนี้เหมือนเดิมครับเราจะ
เปิดรับคำถาม
เปิดรับคำถาม
ใช่
จากในห้องส่ง
ครับ ครับ ครับคำถามมาเลย
ครับ
ผู้ถามต้องอายุน้อยกว่า
ครับ 30
30
อ่า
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 โอเค อย่างนี้ครับผมให้มีคำถาม
ยัง เกินแล้ว
เกินแล้วถามไม่ได้แล้ว
ครับ เชิญครับผู้เยาว์ครับ
จากที่ฟังมาเมื่อกี้ครับคือพี่จะ แต่ก่อนพี่จะไปเที่ยวโดยที่แบบไม่ได้มีแบบ ไกด์นำทางหรือไม่ได้แบบ research ว่าแบบไปไหนมาไหนเพราะว่าช่วงนั้นยังแบบอินเทอร์เน็ตยังแบบ ยากอยู่ที่จะเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยครับทำแล้วเปรียบเทียบกับช่วงเนี้ย มันทำให้แบบเราไปไหนมาไหนเราแบบมีอินเทอร์เน็ตอะไรไปได้ง่ายมากขึ้น มันเลยผมเลยรู้สึกว่าเราเลยแบบปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นน้อยลงอะครับ
อืม
จากแต่ก่อนอะเพราะแต่ก่อนด้วยเราไม่มีไกด์ไม่มีคนไปอะไรเราเลยไม่รู้อะเลยต้องถามถามถามคราวนี้เลยเกิดขึ้นว่า
อืม
เคยเจอเพื่อนร่วมทางที่แบบ บังเอิญไปเจออะครับแล้วแบบไปรู้จักกับเขาณประเทศนั้นหรืออะไรที่แบบรู้สึกดีบ้างไหมครับ
อืม อืม
พี่หนุ่มน่าจะมีเยอะนะ
ครับ
ตอบก่อนนึกไม่ออก
เคยพบรักระหว่างทางไหม
เด็กคนนั้นชื่อวิชมานะก็เป็นเด็กที่แบบ
อืม
เป็นเด็กที่ อยู่บ้านบนเขาเนี่ยครับ แล้วก็เขาก็ผ่าฟืนหรือทำอะไรสักอย่างอยู่
อืม
แล้วเราก็ไปขอเขาถ่ายรูป
ครับ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาถ่ายรูปมันแอบถ่ายก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องใช้กล้องแบบใหญ่ๆใช่ไหมก็เวลาจะถ่ายรูปก็ต้องขอกันใช่ไหมหรือแม้กระทั่งคนไร้บ้านใน LA อะไรเงี้ยมันก็ต้องขอเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้พอขอวิชมาถ่ายรูปเนี่ย เราพบว่าน้องเขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ถามว่าขอถ่ายรูปได้ไหมเขาบอกว่า ได้แต่ว่าต้องมีอะไรบางอย่างแลกเปลี่ยน
อืม
อืม
คือมันไม่ใช่คำตอบของคนที่แบบว่า $1 $1 อะไรเงี้ยคือมันก็จะมีคนที่แบบจะถ่ายรูปก็ได้อะ
อื มอืม
$1 อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าต้องมีอะไรบางอย่างแลกเปลี่ยน
อืม
เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเด็กคนนี้ฉลาดมีอะไรบางอย่างในตัวอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าคือไม่อยากให้เงินเขาอะ
อืม
ก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันก็คือเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปเมืองไทยแล้วจะ อัดรูปส่งมาให้ <laughs> สมัยนั้นมันไม่มี
ครับ
อีเมลหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็คือจะอัดรูปแล้วก็ส่งมาให้ก็ขอที่อยู่ไว้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้คุยกันเขาก็บอกว่าเขาอยากโตขึ้นแล้วเขาอยากเป็นหมอ
อืม
แล้วก็ อยากจะไปเมืองไทยอยากจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็พูด ว่า คือเขาพูดในสิ่งที่มัน ถ้าลองอ่านเรื่องข้างหลังโปสการ์ดอ่ะมันก็จะสะเทือนใจตรงที่ว่า ข้างหลังโปสการ์ดจะพูดถึงเรื่องของ คนที่อยู่ในที่ที่หนึ่งแล้วก็นักท่องเที่ยวมันก็เข้ามาเยอะแยะอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็มาทำลายที่นั้นอ่ะเ
อืม
อืม
ช่นแบบ ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหรือทำให้ ไม่รู้เอาหมากฝรั่งมาแจกเด็กเอา gummy bear มาแจกช็อกโกแลตมาแจกเด็กอะไรเงี้ยแล้วทำให้สมมติเด็กเนปาลที่ไม่เคยกินอะไรอย่างงี้มาก่อน ก็อยากได้ของเหล่านี้จากนักท่องเที่ยวแล้วก็สุขภาพไม่ดีหรือว่า
อืม
อะไรต่างๆนานามันเป็นการถูกกลืนไปทางวัฒนธรรมอะไรเงี้ยครับอย่างในข้างหลังโปสการ์ดเนี่ยจะเล่าถึงเรื่องของ ตัวคนเขียนที่เขาเดินไปแล้วเขาเจอสายตาของชาวเนปาลคนหนึ่งที่มองเขาแบบ เกลียดชังอ่ะ
อืม
คือเขาตีความว่ามันเป็นสายตาของความเกลียดชังที่นักท่องเที่ยวอย่างเขาหรือคนอื่นๆเนี่ยมาแล้วก็มาทำลายประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากับเด็กคนเนี้ยก็คือไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาบอกว่า
อืม
มีคนเหล่านี้มาเนี่ย เขาก็ฝันว่าวันหนึ่งเขาจะได้ไปจากที่นี่ด้วยเหมือนกัน คือเหมือนกับที่พวกคุณน่ะมาที่นี่แต่เขาอยากจะไปที่อื่นเขาอยากไปเมืองไทยอยากไปที่อื่นๆด้วยเขาอยากโตขึ้นแล้วก็อยากเป็นหมออยากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้คุยกันอะไรอย่างนั้นแล้วก็เสร็จแล้วพอกลับมาเมืองไทยเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ไม่ได้อัดรูปส่งไปให้เขาทันที
ครับ
จนกระทั่ง แล้วเราก็ไปที่อื่นเดินทางไปที่อื่นไปแอฟริกาใต้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ไปอยู่ในที่เมืองเมืองหนึ่งซึ่งมันอยู่ทางใต้ของประเทศแอฟริกาใต้แล้วมันเป็นวันที่ว่างแล้วก็นั่งเขียนนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเขียนโปสการ์ดอะไรเงี้ย
อืม
ก็นึกถึงมันในสมุดบันทึกสมัยก่อนก็เป็นมีสมุดบันทึกก็มีที่อยู่ของน้องคนนี้
อื ม
ครับ
โผล่ออกมาก็เลยเขียนโปสการ์ดถึง
อื
อืม
ม
เขียนไปขอโทษอะว่าไม่ได้ส่งไม่ได้อัดรูปส่งไปให้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม
<coughs> หลังจากนั้นก็กลับมาเมืองไทยก็ อัดรูปส่งไปให้แต่ว่าไม่เคยได้รับอะไรตอบมาอีกเลยอะ
อืม
คือบางทีเขาอาจจะย้ายบ้าน
อืม
หรืออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม <laughs> ผมฟังพี่หนุ่มเล่าผมนึกออกหลายคนเหมือนกันนะคือฟังเล่าเรื่องเด็กที่เนปาลผมนึกถึงเด็กที่เอธิโอเปีย
อืม
ก็คล้ายๆกันคือเขาก็อยากจะไปที่นู่นที่นี่เหมือนกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่าก็เขาก็คงจะมีโอกาสได้ยากแต่ว่าคนหนึ่งที่จริงๆมี2คนที่ผมจำได้แม่นๆนะครับเพื่อนที่เจอระหว่างทางเนี่ย คนหนึ่งเป็นนักเดินทางชาวญี่ปุ่นครับอายุประมาณสัก50กว่าละผมเจอเขาระหว่างที่ขึ้น รถบัสเข้าไปที่กรุงปักกิ่ง
ครับ
ครับแล้วก็จำได้ว่าปักกิ่งสำหรับผมตอนนั้น ผมไปครั้งแรกครับแล้วมันแบบเป็นเมืองที่ใหญ่มากและวุ่นวายมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เราตัวรอดยังไงนะครับ เขาก็ถามผมว่าแบบว่า คุณมีที่พักหรือยังเนี่ยผมไม่มี plan เลยเพราะตอนนั้นผมคิดว่าการไปเที่ยวแบบไม่มี plan มันเท่ไง
อืม
แต่จริงๆโคตรลำบากเลยครับแล้วก็เขาก็เลยบอกว่าผมมาถามเขาว่าแล้วเขานอนที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าก็เขาอะจองห้องที่ Youth Hostel ไว้อะไรเงี้ย ก็เลยบอกก็ลองไปดูก่อนไหมอาจจะมีห้องก็ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายผมก็เลยไปกับเขาแล้วก็ มันก็มีห้องแบบห้องพัก6เตียงอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยไปนอนเตียงเดียวกันแต่ว่าผมนอนบนเขานอนล่างอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เลย เขาก็ชวนผมออกไปเที่ยว ปักกิ่งยามกลางคืนด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไป ก็ไปที่เทียนอันเหมินอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยกันนะครับแล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาทำงานเก็บเงินแล้วก็จะมาเที่ยวแบบว่ายาวแบบเนี้ย อ๋อไม่คนนี้เขาทำงานแบบว่า ไม่ใช้วันลาเลยอะมาหลายปีมากแล้วก็เอาวันลามารวมกันแล้วก็คุยกับออฟฟิศไว้ว่าเขาจะเที่ยวยาวซึ่งปีนี้เป็นปีที่เขาจะมาเที่ยวแบบยาวมาก
อืม
ก็คุยกันหลายอย่างนะครับเขาก็พูดอังกฤษได้ไม่มากผมก็ได้เท่าที่ผมพูดได้แต่ก็สื่อสารกันรู้เรื่อง จนกระทั่งสุดท้ายไปที่ถนนหวังฝูจิ่งซึ่งก็เป็นถนนที่ มีพวกสตรีทฟู้ดอะขายแบบยาวเหยียดมากอะ แล้วเราก็ไปลองชิมอาหารประหลาดๆกันซึ่งผมเลือกปลาดาวทอด
อืม
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันน่ากินนะ
อืม
แต่พอกินเข้าไปเนี่ย แบบจำได้เลย25 หยวนตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเสียดายอะ เราไม่อยากทิ้งอะกัดเข้าไปคำแรกก็ คือมันคาวมากอะแต่ก็แบบเฮ้ยปลาดาวเชียวนะเว้ยนานๆได้กินทีก็ฝืนกิน
อืม
จนกระทั่งแบบหมดตัว ก็จะให้เขากินนะเขาบอกไม่เป็นไรเขาไม่กิน สุดท้ายพอกินหมดตัวเนี่ยแบบว่าผมขึ้นรถไฟใต้ดินอยู่กับคุณลุงญี่ปุ่นเนี่ยแล้วผมก็แบบว่ามึนมากอะแล้วก็จะอ้วก สุดท้ายก็เลยแบบว่าเขาอะต้องพาผมลากขึ้นมา แล้วก็มาอ้วก อยู่บนดินเนี่ยครับแล้วก็ผมแบบหมดเรี่ยวหมดแรงเขาก็ดูแลลูบหลังประคบประหงมแล้วก็หาน้ำหาอะไรมาให้สุดท้ายเขาก็พยุงผมเนี่ยกลับไปที่พัก แล้วก็ให้ผมนอน ข้างล่างเขาขึ้นไปนอนข้างบนแทน คือแล้วผมก็จำได้เท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นมาเขาไม่อยู่ละ แต่เขาเขียนจดหมายทิ้งไว้ให้
อืม
ว่า ก็ขอให้เดินทางต่อไปให้สนุก แล้วผมก็จำเขาได้จนถึงทุกวันนี้นะ
ผมว่า ไม่ตรงกับคำถามเพราะว่าผมมาเติบโตมาในช่วงที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วอะไรเงี้ยฮะ ดังนั้นจริงๆคือเวลาไปเที่ยวเนี่ยถามว่าได้เพื่อนไหมมันก็ได้นะแต่มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราวมากเลยเช่นไปหาเหล้ากินด้วยกันหรือว่า
อืม อืม
แต่ก็มีบ้างเช่นไปลุยพายุหิมะอะไรเงี้ยมีบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่ พอเติบโตมาในช่วงที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะกลับกับพี่หนุ่มคือมันจะไม่ใช่ว่าเราต้องรอเขียนจดหมายถึงเขาเขาถึงจะตอบกลับมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สามารถ
อืม
add Facebook ไว้ได้
อืม
Twitter ถึงกันได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันทำให้แบบ ทำให้กลายเป็นความสัมพันธ์ราคาถูกอะครับเพราะว่า พอเรา add Facebook เรา add Twitter เขาแล้วเนี่ยถึงวันหนึ่งอะครับเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในวงโคจรเดียวกับเขาอีกต่อไปแล้วอะ
อืมอืม
แล้วเราก็ แล้วเวลาที่มีคนคนนี้อยู่ใน Facebook เราอะเราก็จะรู้สึกแบบ
ผิดที่ผิดทาง
เขาไม่ใช่
อืม
คนที่อยู่ในชีวิตเราแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าการที่
อืม
พอแลกเปลี่ยนด้วยจดหมายด้วยอะไรเงี้ยมีความโรแมนติกมีความนานๆครั้งกลับมาแล้วเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีต่อชีวิตเราอยู่ซึ่งไม่เหมือน Facebook ไม่เหมือน Twitter อะไรเงี้ยฮะดังนั้น พักหลังๆในเวลาที่ไปเที่ยวแล้วไปรู้จักใครก็ตามถึงแม้จะดูคือในวันเวลาที่เราไปเที่ยวด้วยกันนะเราจะดูเหมือนสนิทกันมากฮะเหมือนว่าชีวิตนี้เราจะติดต่อไปตลอดชีวิต
ใช่ ใช่
ไม่มีหรอกครับ อาจจะมีบ้างขอโทษอาจจะมีบ้างแต่ว่า ดูเป็นคนไม่ดีขึ้น
<laughs> คือมึงอะไม่ติดต่อกับเขา
แต่ว่า
มัน unfriend เขาด้วยนะ
ไม่ได้ unfriend แค่แบบ hide all from this ไม่ใช่
กูเข้าใจละ
ยังมีคนที่
อืม
เข้าใจแล้วว่าทำไมถูกหาย
ติดต่อกัน ยังมีคนที่ติดต่อกันอยู่บ้าง
อืม
คนที่เราสามารถไปเที่ยวเมืองของเมืองที่เขาอยู่ได้
พวกเมืองแพงๆเมืองที่ที่พักแพงๆเออ
ก็คือเก็บ เมืองที่มีคนที่มีประโยชน์ก็เลยเก็บเอาไว้
โคตรชั่ว
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
เออ
ไม่ใช่ครับผมพูดถึงไหน
ก็ใช่ไปแล้วล่ะ
ผมลืมเลย
เออนั่นแหละ
อ๋อตอนนี้เลยว่าสมมติว่าไปเที่ยวแล้วถ้าสมมติไปเจอเพื่อนไม่ว่าจะดูสนิทแค่ไหนก็ตามเนี่ย
อ่า
เขา add จะบอกว่าไม่มีใช่
จะไม่ add Facebook โดยเฉพาะคนที่ถามว่าโดยเฉพาะคนที่บอกว่าเออเนี่ยจะไป Thailand next year อย่างเงี้ยเราจะไม่ให้
ตอนนี้มัน ตอน
add เลย
จริงๆอยากให้ add นะตอนนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันให้เราพาไปเลี้ยงไง
ก็จริงๆก็พาไปเลี้ยงก็ดีแล้วเหมือนเป็นสัญชาตญาณแรกเลยนะว่านักเดินทางเหนือเจอกันจะขอ
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
add Facebook
อ
หรือขอ add ไลน์ถึงแม้ว่าจะเป็นความประทับใจชั่วครั้งชั่วคราวอะ
ื ม อื
ไม่ add ไลน์สิ
ม
add Twitter อะไรเงี้ยอืม
ผมว่าเนี้ยสำคัญนะคือชีวิตเราอ่ะมันต้องมีความสัมพันธ์ที่มันจบสิ้นบ้างอ่ะ แล้วความสัมพันธ์ที่
มันเหมือน
คม
มันเหมือนเรา
คม
มันเหมือนเราพยายามยื้อความสัมพันธ์เอาไว้อะแต่ในที่สุดเราก็พบว่ามันก็ไม่ใช่อยู่ดี
เออ และสิ่งที่มันสวยงามที่สุดอ่ะมันคือสิ่งที่มันจบไปแล้วนี่แหละ
ก็
เหมือนรายการเราตอนเนี้ย
เออจะจบแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
เรามีชีวิตอยู่ในอดีตของกันและกันไง
อืมอ่ะสักประโยคนะ
คือไม่สามารถเป็นอย่างอื่น
ไม่มีครับจบเลยครับ ครับ
<laughs> นั่นแหละครับ
ก็สมมุติว่าถ้าใครมีคำถามทำนองนี้จะเกี่ยวกับเรื่องเที่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องเที่ยวจะเรื่องเรื่องอะไรก็ได้
อืม เรื่องอะไรก็ได้ครับ
ก็สามารถโพสต์ไว้ใต้
อืม
วิดีโอนี้ได้
เราก็มาแชร์ความคิดเห็นกันครับ
ครับ
สนุกสนุก
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ